พาดูมะระ มะระมองหลังบ้าน อันนี้คือหลังบ้านที่ปลูกไว้หลังบ้าน นี่ก็ติดลูกแล้วแหมทีนี้ซูมเชียวแหม นี่ มะระ ที่ปลูก เนี่ยด้านหลังบ้าน ตอนนี้เริ่มติดดอก ออกผล งามดีนะเนี่ย ดอกเขาหอมหอม สวยงามจัง น้ำหมัก ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ โอ้มะนาวมะนาวแป้นดอกพิเศษ เดี๋ยวจะให้ดูใส่ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่เข้าไป อึ๊บ นะ ติดดอกเยอะเลย มะนาวแป้นดอกพิเศษ อัดฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่เข้าไป อึ๊บ เนี่ย ติดดอกดี อุ๊ยแม่ร่วง สะดุดท่อ <laughs> เกือบแล้ว ดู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  เดี๋ยวต้องตัดเอาหนานเฉาเว่ยออกเนี่ย เอาคะน้าเม็กซิโกออกทำปุ๋ยนี่ใบคะน้าเม็กซิโก หนานเฉาเว่ย อันนี้ก็อุ้ย ทำปุ๋ยหมัก ใส่ในต้นมะนาวนี่แหละ ลืม ลืมเอากรรไกรมา หักก่อน เอาทำปุ๋ยหมักให้หมด อึบ นี่เดี๋ยวก็มา หมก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 ใส่ไว้ในกระถางมะนาว แป้นดอกพิเศษ เดี๋ยวเราค่อยมาตัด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  ยังไม่ได้เก็บไม่ได้กวาดนะตรงนี้ นี่เป็นละมุด ก็รอลุ้น ว่าจะได้กิน อีกไหม ละมุดในกระถาง เมื่อก่อนก็ติด ติดรอบเดียวที่ดกดก ดูแลดีๆก็ได้กินนะนี่ ดูสิ โอจำปีแม่ แม่อ้าว เป็นปุ๋ยซะ เดี๋ยวจับหมกในถังหมัก ผลไม้ มะเฟืองหวาน อยู่นานแล้วเนี่ย นี่ก็อยู่นานแล้ว ด้านหลังนี่อยู่ในกระถางนานแล้ว ยังไม่ได้กวาดเลยลืมกวาด จริงๆต้องกวาดก่อนนะนี่ อันนี้เป็น เสาวรสที่เราโรยไว้นะนี่ เอาเม็ดมาเลยโรยไว้ ที่โรยๆไว้ขึ้นงอกมาเต็มไปหมดแล้วไม่มีที่ปลูก เบิงที่เบิง จะเอาหมองไหนมาปลูกนี่ เต็ม เดี๋ยวเก็บกวาดก่อนดีกว่า พอดีรดน้ำต้นไม้แล้วมาเห็นไง มาเห็นมะระหลังบ้าน เราปลูกไว้อีกหลายหม่องเลยเนี่ย ทยอยเก็บกินไปเรื่อยๆ ปลูกเยอะๆมันจะได้มีกินชอบกิน อันนี้พริกพริก ลืม ลืมเลยว่าเอาพริกเอาพริกมาโรยไว้ด้วยไง โรยโรยไว้ที่เราบอกอะเดี๋ยวเมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวมันงอกมาเองอะ นี่เด็ดยอดให้เขาแตกเป็นพุ่มๆถ้าไม่เด็ดเขาก็แตกของเขาเองแบบนี้แหละ แต่เขาจะสูง เนี่ยเด็ดยอดเขางี้นะ อย่างเงี้ย แล้วก็จิ้มลงไปเลย ขยายได้อีก คือสามารถขยายได้อีกอะ เด็ดยอดพริกเนี่ย เราขยายจากยอดพริกได้หลายต้นเลย เด็ดยอดเขานี่แหละอ่อนๆนี่แหละเอามาเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็จิ้มลงดิน เนี่ยแบบนี้เลยนะแล้วก็ทิ่มลงดินเลยนะ นี่จิ้มไปเลย เดี๋ยวเราก็จะได้พริกอีกหนึ่งต้น เขาปักชำได้เหมือนเหมือนโหระพากับกะเพราเลยนะ เนี่ย แบบยอดโหระพากะเพราเอามาจิ้มตรงนี้ดีกว่า จิ้มตรงนี้ไม่ค่อยโดนแดดนะเฮ้ยมันจะงอกไหมนี่ เขาต้องโดนแดดบ้างไง เอาดินแน่นนะตรงนี้ตรงนี้ดินแน่นฮะ อึบ นี่แค่นี้แหละ ดินไม่เป็นกรดเป็นด่างนี่มันก็งอก นี่เรามี เรามีคนมา เรามีพนักงานเห็นป่ะ แต่หรือต่อเนี่ย หรือผึ้งหรือมี นี่ เรามีคนช่วยผสม มีคนช่วยผสมด้วยนะเกสร <laughs> ไหนดูหลบหลบซ่อนๆนี่มีอยู่ไหมแถวนี้ รอกินโอ้ยยอดมะระนี่เอาไป กินกับน้ำพริกส้มตำราดน้ำตก อร่อย ไปละฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้นะ ให้ความรู้เราเป็นอย่างดีเลย แค่นี้นะ